ถ้าคุณพลาดเกม NBA ในวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังวายไลบรุกมาแล้วนะครับ baby ลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ไหนพี่ชายวายไลพร้อมบวกวายไลบรุกตอนนี้ยังกับเบอร์หนึ่งทีมไปแล้วทั้งเรื่องการทำแต้มทั้งเรื่องการกวนเท้าพี่ชายทุ่มเทให้หมดทุกอย่าง แล้วดูแต่ละท่ามีมาไม่ซ้ำกันแถมพี่ชายปั่นลุงเดินไปแปะมือลุงไม่ไหวกับตัวนี้จริง เลเกอร์แพ้ทางซันแบบจัดๆวันนี้ไม่มีเบอร์เกอร์ดอนชิกเลยเหมือนหมดกำลังใจกัน บางช่วงซันถล่มยับยับ32 แต้มวายไลนั่งพักพร้อมส่งยิ้มให้ไซออนว่าเจอกันเกมหน้า rematch คู่พลังหนุ่มนายแบบเชสู้สุดใจเปิดมาจาก signature move ก่อนเลยปิ๊บปี๊ดสเปอร์ยำตันเดอร์มาแล้วเหมือนจะรู้สึกว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเกมนี้เลยมันโคตรๆเชดลินคอนคือลูกเวมบี้ชัวร์ๆเล่นเองยิงเองไม่ได้ต้องหาร้องเรียกฟาวสูตรอาหารม้าลายนายแบบเช แล้วโดนเวมบี้ชนนิดหน่อยม้าลายบอกฟาวเฉย แต่ท่านี้นายแบบเชมันใช้แล้วได้ฟาวนะ ปีนี้สเปอร์พร้อมลุยเพย์ออฟแล้วจะแคสเซิลจะวัสเซลจะเคลดอนพร้อมยำทีมโปรดของคุณ พี่สูตรดมมันปรุงอาหารม้าลายสูตรไหนจะร้องขอฟาวหลังจากยิงลูกโทษเนี่ย พี่ชายวันนี้เข่าอ่อนเหมือนโดนปวกแทะมาแล้วไม่สมประกอบวิ่งดีๆ แต่ลงไปหลับจับเข่าเจ็บซะงั้น ถึงจะแต้มเยอะแต่ไม่สมประกอบแบบนี้ก็ไม่ไหวหรอกโดนมหาเทพ MPJ ยำไก่แซบคาเล้า เด็ก 19 เททัมไม่อยู่งั้นเชิญชมเด็ก 19 คูเปอร์พี่ชายจับ dunk อัดหน้าเป็นว่าเล่นเลยท้ายเกมแม้เกือบหลุดทรงอีกแล้วโดนจะมอของยาวแล้วพี่โจ๊กอัดมาเรื่อยๆ แคมจอห์นสันคนมาแทน MPJ แต่ไม่ได้เซียว MPJ แถมวันนี้จะโดด rebound แต่กระดูกคอเทสูดดมเจ็บไปอีกช่วงท้ายพี่โจ๊กไล่ให้แบบสุดๆ แล้วเหลือตามแต้มเดียวพี่โจ๊กโดนลุมสกรรมต้องส่งเพตันวัตสัน for the win หนาหนาแล้วแต่ยังร้อนเหมือนทุกวันใครยังไม่มีอะไรดูแลน้องชายผมแนะนำ kai grooming เครื่องเล็มขนน้องชาย kai grooming ที่มีนวัตกรรม Safe Tech ไม่บาดไม่คันเอาไว้ใช้ตอนอาบน้ำก็ได้เครื่องกันน้ำและใช้คู่กับ Kai cleanser หอมชื่นใจ 187 ตอนนี้มีโปรส่งท้ายปีเครื่อง 1491 และแพ็คคู่ 1666 วันนี้ถึง 31 นี้เท่านั้นฮอกนำมาทั้งเกมแต่ท้ายเกมโชกจัดปิดไม่ได้แล้วไอ้เทหัวร้อนโบกหน้าอีกฝ่ายเทคนิคแล้ววอลเกอร์อุตส่าห์วางลูกตีเสมอให้จะไปต่อโอทีแต่อดีตดาวอันดับหนึ่งลดจัดไปฟาวเขาแล้วเขาได้ยิงลูกโทษไปฟรีคาบ้านเฉย ล็อกเก็ตได้ KD มาปีกว่าแต่สถิติมันแย่กว่าปีที่แล้วนี่คืออะไรวะนี่ วันนี้โดนบ้านพักคนชราคิปเปอร์ได้คาวายคนเหลี่ยมปลูกต้นไม้เสร็จมาขัดจรวดนิ่มๆ 41 แต้ม ทิมเบอร์วูฟชนะนิกส์แคบหมูชนะเพลิแกน บัคชนะเพเซอร์แรปเตอร์ชนะฮีทฮอร์เน็ตชนะกะโหลกวิสาดแมจิกชนะเบลเซอร์กริซลี่ชนะแจ๊สพิสตันชนะคิงส์